สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราพามาชมบรรยากาศงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท้องสนามหลวงกันนะคะ เขาจัดอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ Maha Songkran World Water Festival อันนี้เราจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวาก่อนดีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปทางซ้ายก่อนเลยละกัน วันนี้ก็เป็นวันแรกของการจัดงานนะคะ มาโซนโอท็อปกันก่อนเลยดีกว่า โซนจำหน่ายผลิตภัณฑ์และสุดยอดของดีโอท็อปจากทั่วประเทศ มาไล่ดูตั้งแต่ร้านแรกกันเลย ดารณีเต้าหวยฟรุตสลัดนะคะ มีข้าวเหนียวมะม่วง มีมะม่วงน้ำปลาหวาน ถัดมาก็เป็นน้ำส้มนะคะ วุ้นใบเตย พุดดิ้ง เต้าหวยฟรุตสลัด แล้วก็ อันนี้เป็นร้านแม่เสงี่ยม แกงเห็ดสมุนไพรนะคะ น่ากินมาก อันนี้เป็นสับปะรดค่ะ ว้าว น่ากินมาก เนื้อโคขุนย่าง น้ำตกหมู ต้มแซ่บ โซนข้างๆคือคึกคักมากเลยนะ นี่ไข่เค็มค่ะ ชัยยา สุราษฎร์ธานี กะละแมเกาะสมุยก็มานะ แต่ท่องเที่ยวมางานนี้คือคุ้มเลยอ่ะ ได้ของกินจากทั่วประเทศไทยเลย หมูอบโอ่งสุโขทัย อันนี้ น่ากินมากเลย มาดูข้างนี้กันบ้างนะคะ ไก่ตุ๊กอยุธยา มีสูตรต่างๆมากมาย วิสาหกิจชุมชนอาหารทะเลแปรรูปเพื่อสุขภาพ สวนผาสุก อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์จากใบหม่อนนะคะ น้ำมัลเบอรี่ต่างๆ ห่อหมกค่ะ เรือนขนมไทย ลอดช่อง คือทุกคนคะร้านของกินที่เนี่ยมันคึกคักมากๆเลยอะค่ะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้มากันนะคะ งานอยู่ที่ท้องสนามหลวงค่ะ อันนี้มะม่วงเบาสงขลา น้ำพริกน้ำเงี้ยวข้าวซอย ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ก็มานะคะ ข้าวเม่าดาราแม่น้อยบึงกาฬ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์แปรรูปไทยลัวบ้านสะเกี้ยง ป้าเบนราชาปลากุเลาตากใบ ร้านขนมเปี๊ยะจากนครราชสีมาขนมเปี๊ยะทัชชานะคะ เจ๊ติ้งซาลาเปาทับหลีจังหวัดระนองค่ะ กลุ่มน้ำพริกอินทิราอาหารทะเลแปรรูป ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นของกินค่ะ ก๋วยจั๊บยวน หมูยอจากอุบลราชธานีนะคะ พาดูบรรยากาศกันก่อน โหข้าวหน้าปูม้าแกะก็มีค่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูโซนของใช้กันบ้างนะคะ อันนี้เป็นน้ำแร่เมืองกำแพงเพชรนะคะ ผลิตภัณฑ์จากน้ำแร่ ร้านจากเชียงใหม่ค่ะ เป็นงานคราฟต์ต่างๆนะคะ อันนี้ก็น่ารักอ่ะ จากแม่สอดเอ็กโคบาติกค่ะ อันนี้ก็สวย วิสาหกิจชุมชนหม้อห้อมทุ่งเจริญย้อมสีธรรมชาติจากแพร่นะคะ มานี่คือได้ทั้งกินได้ทั้งช็อปเสื้อผ้าสวยๆนะคะ กลุ่มทอผ้าบ้านพูนสุขจากอุทัยธานีค่ะ กาแฟนี้ก็น่ามาลองนะ คลองท่อมคอฟฟี่จากกระบี่ช่วงสงกรานต์ใครอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ก็มาเดินงานที่ท้องสนามหลวงกันได้เลย เสื้อผ้าก็สวยๆ มีเครื่องประดับด้วย อันนี้เป็นร้านผ้าขาวม้านะคะ น่ามาช้อปปิ้งมากเลยอ่ะ วันนี้เราพาดูแบบคร่าวๆก่อนเนาะ ใต้ตำหนักนี่เป็นร้านผ้าไทยจากสกลนครนะคะ และนี่ก็มาจากนครพนมค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย มาช้อปปิ้งกันได้ ดีงามมาก อยากให้มาเที่ยวกันเนาะ มานั่งรับประทานกันตรงนี้นะคะ เป็นแคร่ไม้ไผ่แบบนี้ค่ะ เราพาชมโซนโอท็อปกันแล้วนะ พามาชมโซนที่เป็นที่มาของเสียงคึกคักนี่กันบ้างนะคะ เวทีอยู่ตรงนี้เลย ก็คือโอท็อปคือตรงนี้นะคะ ข้างๆก็คือเวทีเลยค่ะเป็นดีเจเปิดเพลงนะคะ
Everybody! Shut, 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 shut!
ต้องบอกก่อนว่านี่แค่วันที่ สิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ วันเปิดงานค่ะ แน่นอนเลยว่าลานตรงนี้นะคะ จะเป็นที่เล่น สงกรานต์ที่คึกคักสุดๆอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครเลย วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะคะ ก็เริ่มมีการเล่นน้ำสงกรานต์มีปืนฉีดน้ำกันมากันแล้วนะคะ Everybody ค่ะ ทุกคนคะบริเวณงานนี้มันกว้างมากๆ คือมันมีหลายจุดมากๆนะคะ คือถ้าอยากจะหาข้อมูลเนี่ยคือสามารถเข้าไปหาข้อมูลเกี่ยวกับงานนี้ได้นะคะ น่าจะในเพจหรือว่าในเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งก็จะมีหลายเวทีมีหลายกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ นี่คือโซนอะไรเอ่ย ว้าว นี่แค่วันที่ สิบเอ็ด เท่านั้นนะคะ เริ่มแล้วค่ะ มหาสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้เป็นโซนเล่นน้ำเด็กๆ แน่ๆเลย ครอบครัวไหนนะคะ ผู้ปกครองก็สามารถพาเด็กๆมาเล่นน้ำในโซนนี้ได้ค่ะ นี่แค่วันแรกนะคะ เรามาเก็บภาพบรรยากาศวันแรกของท้องสนามหลวงกันให้ดูอย่างยาวๆไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นเต็นท์ Thai Fruit Festival นะคะ ของกรมการค้าภายในค่ะ ก็น่าจะเป็นการนำผลไม้ไทยต่างๆนะคะ มาให้ชิมกันให้มาซื้อรับประทานกันนั่นเอง นี่นะคะ บรรยากาศวันแรกของงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท้องสนามหลวงค่ะ ฟู้ดทรัคก็มานะคะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่ามาเล่นน้ำสงกรานต์ที่นี่แล้วจะไม่มีของรับประทานนะคะ เยอะมากนะคะ โซนของกิน มีทั่วไปเลยค่ะ แล้วมองไปข้างหน้าเรานะคะ ก็คือพระบรมมหาราชวังและก็วัดพระแก้วนั่นเอง อันนี้เป็นซุ้มซอฟต์พาวเวอร์นะคะ อาหาร อาหารเยอะจริงๆค่ะ อ๋อนี่ก็คือว่าจะมีเหมือนกับที่นั่งรับประทานให้ตรงนี้นะคะ กลางคืนก็น่าจะเปิดไฟสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ดีมากเลย ชาวต่างชาติมาไทยช่วงนี้คือคุ้มมากนะคะ นี่มันงานใหญ่มากจริงๆค่ะ ไก่ทอด ยำขนมจีน สเต็ก อยากกินอะไรคะ มีครบค่ะ นี่ชาไทยก็มานะคะ สงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศไทย คึกคักมากเลยนะคะ ต้องมากันค่ะ ที่ท้องสนามหลวง โอ้นี่มาครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวโรตีสายไหม ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะกะเพราค่ะ signature นะคะ ของอาหารและขนมไทยต่างๆ ครัวหมี่โคราชก็มานะคะ ตำโคราชก็มาค่ะ เริ่มมีการเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วนะคะ พรุ่งนี้ต้องคึกคักแน่ๆเลย โอเคเราพาเดินโซนอาหารกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปโซนอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นฝั่งที่ติดกับพระบรมมหาราชวังและก็วัดพระแก้วนะคะ นี่ Maha Songkran แบบใหญ่ๆเลยนะคะ เป็นเหมือนกับ จุดที่ต้องมาถ่ายภาพกันสำหรับงานนี้เลย เดี๋ยวเรามากันอีกโซนหนึ่งนะคะ โอ้โซนนี้มีชิงช้าสวรรค์ด้วย ไปดูกันดีกว่า อ๋อ อันนั้นเป็นซอฟต์พาวเวอร์สาขาหนังสือนะคะ ฝั่งนั้นค่ะ เดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นโซนวัฒนธรรมนะคะ มาถ่ายรูปกันได้ น่ามาเดินเที่ยวมากเลยนะคะ งานนี้ ถึงไม่ได้มาเล่นน้ำนะคะ มาซื้อของกินก็ได้ค่ะ อุ้ย มีควายด้วย นี่คือควายเผือกใช่ไหมคะ สวยมากเลยอ่ะ
วันนี้วันนี้วันเกิดน้อง
เอาวันเกิด Happy Birthday น้องชื่ออะไรคะ
โก้เมืองเพชรค่ะ
โก้เมืองเพชร มาจากเพชรบุรีเหรอคะ
กำเนิดน้องอยู่ที่เพชรบุรีค่ะ
อ๋อ และอันนี้เป็นทีมงานจากที่ไหนคะ
มาจากปทุมค่ะ
เอามาจากปทุม ขอบคุณนะคะ น้องโก้เมืองเพชรนะคะ เป็นควายเผือกงามมากเลย คือมันงานนี้มันมีอะไรเยอะมากๆเลยอะค่ะทุกคนมีแบบสินค้าน้องโก้เมืองเพชรด้วย มี ถุงผ้านะคะ แล้วก็มีเสื้อลายน้องโก้เมืองเพชรนะคะ น้องดังมาก ดูสิสามารถไปนั่งชิลๆตรงไหนได้ด้วยอ่ะ
Will hold the umbrella dancing together with blessing to everyone have a happy for the Now, Suphanmacha and Hanuman, you see the white monkey, and he try to catch the Nang Suphanmacha from the Ramayana or Ramakien Epic of Thailand.
นี่ก็เป็นโซนภาคใต้นะคะ ร้อยหนัดสงกรานต์ ก็มีหนัง ตะลุงนะคะ ให้ทุกคนมาเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมไทยของแต่ละภาคกันนะคะ
นะครับให้กับทุกท่านเนี่ยได้ชิมแล้วก็เติมเต็มความสดชื่นในครั้งนี้ด้วยนะครับกับงาน
นี่มีการทำหัวโขนค่ะ
Maha Songkรานต์ครับ หรือเย็นทั่วหล้า Maha Songkรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด World Water Festival
นะคะก็ขอขอบคุณค่ะเชฟของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะเชฟตั้มณัฐพงศ์
หาย ตอนที่ราศีเหมาะสม จงเฉลยพิปราย
งานนี้ก็เป็นการรวบรวมนะคะ ของดีของไทยในแต่ละภูมิภาคไว้ในที่เดียวเลยค่ะ คือกิจกรรมเขาเยอะมากจริงๆอะค่ะ ตรงนั้นก็มีเวทีการแสดงนะคะ หลายจุดมาก
นกตัวผู้ตอบความ ชอบวิญญาณแก้ปัญหา
ว่าอย่างไรธรรมบาล
นี่คือโซนหมู่บ้านห้าภาคนะคะ Five Regions of Thailand Zone ค่ะ
ดูกระพระพรหมผู้ยิ่งใหญ่ ปัญหาไซ
สงกรานต์เข้าปีใหม่ จงให้
พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษกำหนดให้เป็นวันสงกรานต์เหล่าเทพธิดาเดือนเคลื่อนไป แม้ตกวันสงกรานต์ณวันใด หน้าที่ที่อัญเชิญนั้นได้นามว่า
ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็จะได้เห็นแสงสีในยามค่ำคืนที่ก็จะสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ มีโซนฉายหนังกลางแปลงด้วยนะคะ ดูจากเก้าอี้แล้วก็จอฉายภาพยนตร์ทางด้านหน้านะคะ ได้บรรยากาศความเป็นสงกรานต์มากๆเลย มีเสือด้วยนะ นี่คือโซนงานวัดนั่นเองค่ะได้รางวัลเป็นตุ๊กตา มีขนมของกิน มีชิงช้าสวรรค์ มีสาวน้อยตกน้ำ มีฉายหนังกลางแปลงค่ะ
มาให้เด็กๆได้ขึ้นฟรีกันอีกด้วย รวมถึงมาริยาแล้วก็
น่ามาเดินนะคะทุกคน ใครอยู่กรุงเทพมหานครช่วงสงกรานต์นี้มาได้นะคะ ที่ท้องสนามหลวงค่ะ ที่เดินไปเดินมายังเดินไม่ครบเลยนะคะเนี่ย ขนาดเดินแบบพอให้เห็นภาพบรรยากาศ
มาได้เลยรับชมฟรีนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดนะคะภาพยน นเสียงในทีมกันแล้ว เรื่องบึงกาฬนั่นเอง ใครที่อยากจะมารับชมนะคะ มาจับจองที่นั่งกันได้เลยค่ะ รับชมฟรีนะคะมาได้เลย มาได้เลย แล้วก็ในวันนี้ในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งเรายังมีแบบสดๆร้อนๆนะคะ หน้าบริเวณจอหนังของเรานั่นเอง
ข้าวโพดคั่วจ้า สายไหมปลาหมึกปิ้ง ครบสูตรเลย
อ่ะตอนนี้ที่นั่งยังว่างอยู่นะคะ เด็กๆเด็กๆจ๋าขึ้นชิงช้าฟรีนะคะ
ตรงนี้เป็นจุดสำหรับการสรงน้ำพระนะคะ เสริมมงคลในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ วันขึ้นปีใหม่ไทย เดี๋ยวจะกลับไปโซนแรกที่เรามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่มีการเล่นน้ำมีเวทีดีเจอะไรอย่างเงี้ย จะพาไปดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง มองไกลๆนั่นคือมีสังเวียนมีมวยอยู่ด้วยนะ ต้องไปดูแล้ว
ให้กับนาฏยุทธมวยไทย นี่ครับ
คือว่าฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนแนววัฒนธรรมนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนปาร์ตี้ของกินเล่นน้ำไปนะคะ
ดูดุดันจริงๆครับ
ค่ะ ดุเดือดแล้วเรามันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะคะพี่สมจิตเวลาดูมวยแล้วเนี่ยสักพักเนี่ยเราไม่สามารถที่จะควบคุมร่างกายเราได้นะ
มาค่ะพามาดูบรรยากาศยามค่ำๆอีกรอบหนึ่ง อ่านี่ป้าย มหาสงกรานต์นะคะ ตอนเปิดไฟเป็นแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเราต้อง action ไปด้วยนะคะโยกซ้าย
พาให้ชมตั้งแต่ตอนที่แบบ
โยกขวา
ฟ้าสว่างๆจนตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดเลยนะ
จระเข้ฟาดหาง
แม่ไม้ทุกแม่ไม้อยู่
สงกรานต์ปีนี้จัดเต็มจริงๆนะคะ
จากเรามี
เวทีมวยเหมือนจะมีเริ่มแล้วนะคะ พาไปดูกันดีกว่า
Breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, and ready for him, okay?
อ่ะ Are you ready? โอเค
เด็กๆ
Left, left, left. Are you ready?
เดี๋ยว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 อันนี้ของหนูเองไม่ได้น้อยจัง
Very good.
Why so wow but we have a more powerful round. Are you ready? Okay.
เอาละมวยพร้อมแล้วทั้งหมดทั้งมวยพร้อมๆกันเลย
พร้อมแล้วนะคะ
Everybody, are you ready?
Ready?
เอาถ้าพร้อมครับพบกับนักมวยมุมแดงคนแรกครับคนนี้เดินทางมาไกลครับพบกับเขาเลยครับเพชรปราการพนมการช่าง และมุมน้ำเงินครับคู่ชกของเขาในคืนนี้ เดชดำรงพ่อพักดียี่ โอ้โห Put your hand please. Put your hand please.
ออกยกที่หนึ่งราวัน ตามครับเอาละครับ โอ้ย นี่ครับของจริงนะครับ ไม่ได้เขียนบทนะครับ หัวซ้ายหัวขวาเข้าไปเอา
และนี่ก็คือบรรยากาศของงานเย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท้องสนามหลวงในวันแรกนะคะ Happy Songkran Festival ค่ะ
ใครได้ไปขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ประธานชอบเที่ยวมันเพชรเรือ
<laughs>
ก้มกราบองค์หลวงพ่อโต บางพลี